ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องKAJORNSนะผมนะครับจะมี รู้สึกท้อกับชีวิตนะ ผมนะครับแค่จะไปเล่นเอาชีวิตรอดแบบโบนิดๆหน่อยๆก็คือแบบเอาชีวิตรอดแบบมีของแบบเหล็กฟูมีแต่แบบเหล็กอะไรพวกนั้นแล้วก็ obsidian แต่ว่าพอผมสุ่มไปสุ่มมาเนี่ยได้เจอกับ seed ที่ ไม่น่าครบนะ seed นี้นะครับเกิดที่อามาดอนใหม่ เรียกถูกไหมเนี่ย ใช่ครับน่าจะอยู่ที่อามาดอนใหม่น่าจะใช่แล้วผมนะเกิดมาใช่ปะอยู่ใต้ลาวาเลยครับ แหมตอนแรกผมก็นึกว่าแบบอ๋อน่าจะเกิดที่ลาวาแต่ว่าผมไปดูที่พิกัดนะ เกิดตรงไหนมันน่าจะแถวๆเนี้ย แถวๆแบบ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบแปลกใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ผมเกิดมาในหลุมตรงนี้ หรือว่ามันเตี้ยกว่านี้ มันอาจจะเตี้ยกว่านี้นะแต่ว่าที่รู้ๆนะ ผมอะ เกิดตรงนี้เลยนะดีๆแต่ว่าแบบฮะ ผมมาเกิดตรงเนี้ยเฉยเลยนะ แปลกเหมือนกันนะแปลกแปลกจัดๆเลยอะ ซีนนี้นะครับใครอยากจะลองนะก็ไปดูได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซีดหรือว่าใครก็ไปแคปภาพไปใส่กันเอาเองนะ เนี่ยซีดเนี้ยลองเอาไปใส่กันดูครับผม ว่ามันจะได้ไหมมันจะเกิดที่อมาดอนใหม่ไหม เนี่ยเกิดมาปุ๊บนะ แบบ ทั่วเมือง ไม่เจอเพชรเจอแต่เหล็ก ใช่ไหม เหล็กบานเลยนี่ ใครอยากอุ้ยเจอเพชรนี่เพชรเจอเพชร ใครอยากเป็นนักขุดเพชรก็มาที่ซีนในได้เลยนะ แต่ว่าแค่ต้องเปิดมาต้องเป็นอมตะแค่นั้นต้องเป็นอมตะ เพชรแถวนี้เยอะจัดจัด แค่นั้นล่ะ ความลึก8ไม่8หรือ10นี่แหละประมาณนี้ แต่ที่รู้ผมจะทำ คอนเทนต์ที่ผมอยากสร้างเองมากกว่า ไหนๆก็มาแล้วทำคอนเทนต์ที่ตัวเองอยากสร้างเลยแล้วกัน ปิดคลิปละ ฝากไว้ก่อนเถอะทีนี้ถ้าได้เจอตอนนี้จะเอาชีวิตรอดนะ ในอนาคตต้องมีแก้แน่นอนครับผมเชื่อ ทำไมมันใกล้อย่างงี้เนี่ยมันใกล้เกินไปแล้วมันใกล้เกินไปแล้วโอ้มันไกลมันไกลหรือไกลไม่รู้ช่างมาเด้อ เพิ่ม ติดลบรัวๆ ต่อไปวันรุ่นติดลบรัวๆครับ เอ้ย หมู่บ้านร้างอีกแล้ว นี่เจอหมู่บ้านร้างเป็นรอบที่สองแล้วนะ สงสัยผมมัน ลงแย่ไปหน่อย แต่ว่าซีดีก็ดีอย่างหนึ่งนะ ถ้าต่อบล็อกขึ้นมาได้อะหรือว่าบินขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณจะเอาชีวิตรอดบนในตรงนี้แล้วค่อยไปขุดอะไรด้านล่าง นี่ไงของฟู ข้อดีข้อเสียก็มีนะ ข้อดีของอันนี้ก็จะเป็นแบบ อย่างไรนั่นแหละ นั่นแหละ อะไรอะ ของฟูแค่นั้นอะ ข้อเสียของที่นี่ก็คือ ไม่มีวิลเลจเจอร์แล้วแถมเสี่ยงตายด้วย แต่ว่าของฟูจริงไหม มันฟูแบบจะจัดอะที่มี emerald ตั้ง6อันนะครับ ไปปิดคลิปไม่ต้องทำแล้วคอนเทนต์เจอหมู่บ้านร้างอีกโอ้ ดวงเนาะ ไปปิดคลิป